ผมเป็นคนชอบวาดรูปผมก็นอกเหนือไปจากดูเนี่ยผมก็จะเดินทาง ไปเพื่อดูนกหลายๆแห่ง ในหลายๆชนิด เพื่อจะ วาด ก็ด้วยที่ว่าชอบเรื่องธรรมชาติมาแต่เด็กๆก็วาดตลอดเวลาเพราะมันมีความสุขมันทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็ จริงจัง กับโลกของเรานะเนี่ย แม่ก็นั่งทำงานบ้านรีดผ้าหรืออะไรไปอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะนอนวาดรูปเสร็จแล้วมีอยู่วันนึงเสียงอึงคนึงมาแซดมาเลยบนท้องฟ้าแล้วมันก็เริ่มมืดอ่ะ ฟ้ามืดแล้วก็แปลกใจแล้วมีเสียง อื้ออึงเนี่ยแล้วก็เงยขึ้นไปดูเป็น ฝูงเป็ดอ่ะอันนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่พิเศษมากแล้วเราก็ไม่เคยเห็นอีกเลยนะ
จะมีสักกี่คนที่จะมองธรรมชาติใกล้ตัวให้กลายเป็นความสุขได้ง่ายๆด้วยการขีดขีดเขียนเขียนรูปนกตั้งแต่เป็นเด็กชายจนถึงปัจจุบันเป็นคุณปู่ก็ยังไม่คิดจะวางดินสอปากกาและพู่กันความหลงไหลและความรักในการดูนกจนวันนี้อาจารย์กมลโกมลผลินกลายเป็นนักวาดภาพนกอันดับหนึ่งของเมืองไทยไปให้ธรรมชาติและนกได้ช่วยให้หัวใจเราโบยบินไปพร้อมๆกันใน MadeMyDay วันนี้ดีที่สุด
อาจารย์วาดรูปนกมาตั้งแต่ อายุเท่าไหร่อะครับ
ผมวาดรูปเกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะ เรื่องธรรมชาติผมตั้งแต่เด็กอ่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยอะครับ อาจารย์โตแถวไหนครับอยู่แถวไหน
ผมบ้านเกิด ผมเป็นคนชอบวาดรูปผมก็นอกเหนือไปจากดูเนี่ยผมก็จะเดินทาง ไปเพื่อดูนกหลายๆแห่ง ในหลายๆชนิด เพื่อจะ วาด ก็ด้วยที่ว่าชอบเรื่องธรรมชาติมาแต่เด็กๆก็วาดตลอดเวลาเพราะมันมีความสุขมันทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็ จริงจัง กับโลกของเรานะเนี่ย แม่ก็นั่งทำงานบ้านรีดผ้าหรืออะไรไปอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะนอนวาดรูปเสร็จแล้วมีอยู่วันนึงเสียงอึงคนึงมาแซดมาเลยบนท้องฟ้าแล้วมันก็เริ่มมืดอ่ะ ฟ้ามืดแล้วก็แปลกใจแล้วมีเสียง อื้ออึงเนี่ยแล้วก็เงยขึ้นไปดูเป็น ฝูงเป็ดอ่ะอันนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่พิเศษมากแล้วเราก็ไม่เคยเห็นอีกเลยนะ
จะมีสักกี่คนที่จะมองธรรมชาติใกล้ตัวให้กลายเป็นความสุขได้ง่ายๆด้วยการขีดขีดเขียนเขียนรูปนกตั้งแต่เป็นเด็กชายจนถึงปัจจุบันเป็นคุณปู่ก็ยังไม่คิดจะวางดินสอปากกาและพู่กันความหลงไหลและความรักในการดูนกจนวันนี้อาจารย์กมลโกมลผลินกลายเป็นนักวาดภาพนกอันดับหนึ่งของเมืองไทยไปให้ธรรมชาติและนกได้ช่วยให้หัวใจเราโบยบินไปพร้อมๆกันใน MadeMyDay วันนี้ดีที่สุด
อาจารย์วาดรูปนกมาตั้งแต่ อายุเท่าไหร่อะครับ
ผมวาดรูปเกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะ เรื่องธรรมชาติผมตั้งแต่เด็กอ่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยอะครับ อาจารย์โตแถวไหนครับอยู่แถวไหน
ผมบ้านเกิด ตลิ่งชันนะ
อ๋ออยู่ตลิ่งชันครับ
บ้านสวน
ครับ
ตลิ่งชัน
โอ้ก็อยู่กับธรรมชาติมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับ
โอ้ ก็ไม่มีอะไรนะฮะตอนนั้นมันมีแต่แม่น้ำล่มลื่น
ครับ
แล้วก็
อืม
อะไรอ่ะไม่มีถนนรถนะ มีถนนจรัญสนิทวงศ์ถนนเดียวอ่ะ
ที่เหลือเป็นคลองซะส่วนใหญ่อะ
ที่เหลือเป็นคลองแล้วก็ทางเดิน
ครับโอ้โห
สวนคุณนึกว่าไหมล่ะ ถนนจรัญสนิทวงศ์ก็ยังเป็นคูน้ำสองข้างคล้ายๆบางเขนนี่แหละ
<laughs> ครับ อืม
คล้ายๆถนนพหลโยธินบางเขนเนี่ย
ครับ
แล้วก็ต้นก้ามปู คูน้ำสองข้างอย่างเงี้ยแล้วก็มีอาคารอะไรโผล่นิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วอาจารย์ก็นั่งสเก็ตรูปเล่นวาดรูปเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอครับ
ได้พูดถึงเลยละ
โอ้โห
สมุดเล่มนี้นะ เป็นสมุดเปล่าของตาผมเนี่ย
โห
มีตำรายาแทรกอยู่นี่มันก็เป็นสมุดเปล่าๆแล้วตอนนั้นผมก็ยังไม่เข้าโรงเรียนนะ
อาจารย์เก็บของดียังเลยอะ
ยัง เป็นเด็กอยู่ แล้วก็ แม่ก็นั่งทำงานบ้านรีดผ้าหรืออะไรไปอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะนอนวาดรูป จน วาดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ตอนเรียนผ่านไปแล้วหมายถึงเข้าโรงเรียนแล้วก็จะวาดจนจบเล่มเนี่ย
ครับ
คือทุกหน้าน่ะจะไม่มีหน้าว่างและเนื้อหาของที่วาดก็คือเรื่องธรรมชาติเป็นหลัก
อืม
เพราะสมัยก่อนมัน ไม่มี สื่ออะไรมากมายนะ
โอ้ภาพวาดสมัยเด็กของอาจารย์เหมือนงานศิลปินโมเดิร์นยุคปัจจุบันเลยที่แบบเส้นน้อยๆรายละเอียดน้อยๆครับ
อ่า ใช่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 คือ คิดน้อย ไม่ต้องเยอะ
มันเพียวดีครับเด็กๆอ่าแล้วตอนเด็กๆที่เห็นบอกว่าอาจารย์แบบเจอแบบฝูงนกบินนี่แบบ
แล้วมันเพียว ผมก็ อ๋อ อันนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่พิเศษมากแล้วเราก็ไม่เคยเห็นอีกเลยนะ
นกอะไรอะครับ
คือบ้านผมจะเป็นบ้านแบบไทยอ่ะ
ครับ
จะมีชานตรงกลางนะ
ครับ
แล้วก็จะมีเรือนสองฝั่ง
โอ้บ้านไทยโบราณอย่างนั้นเลยเนาะ
หลังคาเปิดไอ้ชานเนี่ยคือเปิดหลังคาไว้ตากของไว้อะไร
ครับ ครับเปิดโล่งครับ
เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งตอนนั้นประมาณสักอาจจะเป็นป.3 หรือป.4 นะ
ครับ
เสียงอึงคนึงมาเป็นเสียงเหมือน นกหวีด
ครับ
แซดมาเลยบนท้องฟ้าแล้วมันก็เริ่มมืดอ่ะ ฟ้ามืดแล้วก็แปลกใจแล้วมีเสียง อื้ออึงเนี่ยแล้วก็เงยขึ้นไปดูเป็น ฝูงเป็ดอ่ะ
นกเป็ดน้ำอะครับ
นกเป็ดน้ำ ซึ่งบ้านเรามันมีเด่นๆอยู่ชนิดเดียวก็คือ ก็เรียกว่าอะไร นกเป็ดแดง
ครับ
มันมืดคลุมท้องฟ้าไปหมดเลยแค่ชานบ้านเราเนี่ยมันก็มืดไปหมดอ่ะ
โอ้ แปลว่าจำนวนต้องมหาศาลเลยครับ
เป็นหมื่นอ่ะ นั่นน่ะ
โอ้โหเป็นหมื่นตัว
น่าจะเป็นหมื่นตัวเพราะมันกระจายฟึบเต็มไปหมดเลยอยู่พักหนึ่งอ่ะแล้วจึงหายขึ้นไปทางเหนือ ตอนนั้นเราไม่รู้อะไรนะ แต่พอโตขึ้นสักหน่อยจึงได้รับรู้ได้เรียนรู้อะไรมากมากขึ้นจึงรู้ว่า
ครับ
โอ้โหมีความสมบูรณ์ขนาดนี้นะ
อืม
แล้วเป็ดมันหมายความถึงแหล่งน้ำนะ
ครับ แล้วอาจารย์ทำให้มาเริ่มสนใจแบบว่านกอย่างเดียวเลยจริงๆจังๆเมื่อไหร่อะครับ
ผมก็วาดมาเรื่อยๆแล้วก็สะสมสิ่งที่ชอบมาเรื่อยๆจริงจังมากขึ้นก็คือการทำหนังสือเล่มนี้
Bird of Thailand นี่ไหมครับ
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะผมก็เรียน ศิลปะ
ครับอาจารย์เรียนศิลปากรเหรอครับ
ที่ศิลปากร
ครับ
ทีนี้ความสนใจของเรานะมันมีอยู่เสมอ ซึ่งไม่ใช่แค่ทำงานเรื่องศิลปะเพื่อศิลปะ ผม
อืม
ก็ข้ามไป เดินดูที่ตลาดนัดท้องสนามหลวงบ่อย
ครับ
คือด้วยความสนใจนกเราก็ไปเดินสอดแนมดูด้วยอะว่ามันมีอะไรบ้างแปลกๆไหม
ครับ
ตามร้าน ค้าสัตว์ค้านกโดยเฉพาะนกอะนะแต่สัตว์อื่นก็มีเยอะแยะละ
ครับ
แล้วเรื่องด้วยความสนใจมันดั้งเดิมอยู่แล้ว ก็ชอบ จะไปทุกเสาร์อาทิตย์
อืม
แต่สิ่งที่มันเป็นพิเศษสำหรับผมก็คือ <laughs> ผมได้ประโยชน์จากการ ที่เขาเอานกมาขายนะ
ครับ
แล้วมันตาย แล้วเขาก็ไปทิ้งถังขยะ
อืมทิ้งถังขยะดื้อๆกันเลยครับ
อ้าว คุณจะไปเอาไปทำอะไรคุณจะไปแกงกินก็ไม่มีใครแกง
ครับ เออ
ใช่ไหม
ครับ
นกตายนกสวยๆอ่ะบางทีเราไปเห็นโอ้ ทำไมเราไม่ใช้ประโยชน์ให้ได้เราก็ต้องใช้ประโยชน์สิ
ครับ อาจารย์เอามา
ผมก็เอามาวาด
อ๋อเอามาเป็นแบบวาด
เนี่ยเอามาเป็นแบบวาด
อืม อาจารย์ดูนกเพื่อศึกษาเพื่อวาดเนี่ยเห็นบ่อยๆดูบ่อยๆ มันก็จะมีหลากหลายพันธุ์ใช่ไหมครับประโยชน์ของการดูนกเนี่ยสำหรับคนที่เขาไม่เข้าใจว่าพวกกลุ่มที่ไปส่องนกเนี่ยมันมีความสุขยังไงมันให้ประโยชน์ยังไงบ้างสำหรับอาจารย์ มันน่าสนใจยังไงบ้างครับการไปส่องนกเนี่ยครับ
โอ้ น่าสนใจทีเดียว นะเพราะมันลึก ได้รู้อะไรลึกเข้าไปอีก
เช่นอะไรครับอาจารย์
รอบๆหมายถึงว่าบางคนเนี่ยก็จะนึกว่าโอ้แค่เรายกกล้องถ่ายรูปอะไรแค่นั้นใช่ไหมเห็นเฉยๆแต่บางคนที่สนใจและรักเรื่องนี้จริงๆนะ
ครับ ครับ
ก็เมื่อกี้ยกตัวอย่างนะฝูงเป็ดมหึมาที่บินข้ามหลังคาบ้าน ก็พอต่อมาเราก็ได้รู้ว่า โอ้มันมีแหล่งน้ำไง เห็นไหม
อืม
ว่าเป็ดจะไปเดินอยู่ที่ไหนแล้วถ้าไม่มีแหล่งน้ำอ่ะใช่ไหม
อืม ครับ
ว่าเป็ดไม่ใช่นกที่เดินในป่า เห็นไหมเราก็ได้เริ่มรู้แล้วว่ามันจะต้องมีธรรมชาติ
อืม
และธรรมชาตินี่มนุษย์ก็อาศัยอยู่ ใช่ไหมอันมนุษย์ก็อาศัยแหล่งน้ำ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่พอมา เรื่องของนกที่ไม่ได้อยู่ในแหล่งน้ำ
ครับ
ก็ต้องมีป่าแน่นอน
แปลว่านกเป็นเครื่องชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
โอ้แน่นอนใช่เลย
ว่าแบบแถบนี้ถ้าเห็นนกแบบนี้แบบนี้อยู่แปลว่าธรรมชาติยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยฮะถูกต้อง
อ๋อ
อันนี้แหละทำให้เรา เดินลึกเข้าไปไง
ครับ
ไปรู้จักอาการรู้จักกิริยาของมันรู้จักอุปนิสัยของมัน
อืม
แล้วทำให้การวาดรูปของผมสนุก
ครับ
มากขึ้น
อืม
เพราะไม่ใช่แค่เห็นสีแวบๆแวบๆเฉยๆ อย่างที่ผนวกกันที่สุดก็คือว่าเมื่อเราชอบนก
ครับ
เราก็ต้องรู้ว่า นกมันต้องมีที่อยู่ นะ
ครับ
เราคงไม่มีความสุขหรือว่าคงจะเศร้าใจมากกว่า ที่กลับไปดูที่เดิมแล้วมันหายไปซึ่งมันเป็นแหล่งของ ที่อยู่ของนกของสัตว์
ครับ
ทีนี้ผมเป็นคนชอบวาดรูปผมก็นอกเหนือไปฝากจากดูเนี่ยผมก็จะเดินทาง ไปเพื่อดูนกหลายๆแห่ง ในหลายๆชนิด เพื่อจะ วาด ฉะนั้น ก็ด้วยที่ว่าชอบเรื่องธรรมชาติมาแต่เด็กๆก็วาดมาตลอดเวลา วาดตลอดเวลาเพราะมันมีความสุขมันทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็ จริงจัง กับ โลกของเรานะเนี่ย มันเป็น แล้วก็วาดมาต่อเนื่อง ไปเที่ยวป่าเห็นสัตว์อื่นๆก็วาด ไม่ใช่แค่นก มันก็จึง เขาเรียกว่าซึมซับความรู้สึกเนี่ยตลอดมา แล้วมันก็เป็น วิถีทางให้เราได้ เดินทางอ่ะหมายถึงเราอยากเห็น เพิ่มขึ้น เราก็เดินทางไปจังหวัดนี้ไปนู่นจน นอกเมืองต่อไปอีกก็วาดมาตลอด แต่เราสามารถเริ่มโดยที่ ง่ายๆดอกไม้ใบหญ้านี่ก็คือฝึกฝนก่อนถ้าเรารู้สึกมีความสุขนะสำหรับบางคนที่เขา รู้สึกมีความสุขก็คือว่าฆ่าเวลา หรือทำให้ความตึงเครียดอะไรของเราเนี่ยผ่อนคลายโดยการ มุ่งมั่นโดยการ concentrate กับ สิ่งที่เราทำ นอกจากนั้นเรายังเห็นถึงความที่ว่าเมื่อมันมีสัตว์คือเช่นนกอะไรเงี้ย แล้วในธรรมชาติแวดล้อมของมันมีสี นะมีสีของลูกไม้มีสีของใบไม้อย่างนี้มันก็ทำให้มีรสชาติ นะเพราะว่า บางครั้งความเหมือนนั้นเหมือน ไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของลูก นะฮะมันไม่ใช่ ข้อจำกัดสุดท้าย ความมีชีวิตมากกว่า นะ ความมีชีวิตมากกว่าคือบางคนก็เขียนแต่มันแห้งมันตายไม่มีชีวิตเห็นไหมแต่นี่เราเติมชีวิตเข้าไปก็คือเนี่ย เห็นไหมเราเหมือนกับที่เราพูดในครั้งในตอนแรกก็คือ สิ่งที่ช่วยประดับ ตัวสัตว์พวกนี้ก็คือพืชพันธุ์หรือสภาพแวดล้อมที่มันอยู่ และยิ่งเราเมื่อเรามีไอ้พื้นมี ก็เรียกว่าพื้นหลังหรือ ความรู้เพิ่ม background ที่เกี่ยวกับ ศิลปะ เราก็สามารถฝึกฝนตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง เพิ่มเติม สีสันน่ะ ฮะอย่างนกชนิดนี้มันเขาเรียกอะไรล่ะมันปราบอ่ะและยังสะท้อนแสงเหมือนกับ แมลงทับอ่ะ มันก็ทำให้เราอยาก เขาเรียกอะไรพยายามทำให้ได้ ก็มี เป็นโจทย์อ่ะเพื่อทำให้เราสนุกและมีความสุขต่อไป ฉะนั้น ก็คือมีเรื่องราวง่ายๆที่ทำให้เราสามารถ เข้าหาธรรมชาติโดยที่ยังไม่ต้องไปเดินทางไกล ก็เริ่มจากที่บ้านเนี่ย นะฮะ แล้วเราก็ฝึกฝนไปด้วยตัวเอง โดยที่ ที่บอกว่าความเหมือนจริงไม่ได้เป็น ข้อกำหนดสุดท้ายว่า ความสุขมากกว่า นะทำให้เรา ค่อยๆเดินทางถ้าเราได้ทำสม่ำเสมอมันก็คือการเหมือนเราทำสมาธิอะไรเงี้ยมันก็เดินทาง เข้าหาความสุขไปเรื่อยๆอ่ะ อย่างนี้ นะฮะแล้วเราก็อันนี้ถือว่าเป็นโลกของเราที่จะเขียนบันทึกอะไรใส่ไปด้วยก็ยังได้ แต่นกหลายชนิดนะฮะก็ปรับตัว ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเช่นสภาพแวดล้อมของคน ที่คนอยู่ บางทีเราจะเห็นนกไปปรากฏตามบ้านคน เพราะว่า อย่างหนึ่งก็คือหลบหลีกภัยจากไอ้นก ที่ล่าเหยื่อชนิดอื่นๆ เห็นไหมเมื่อมันเข้าไปใกล้ๆบ้านคนใกล้ๆวัดหรือที่ชุมชนอย่างเงี้ย มันทำให้เราเห็นว่านกมันมีนิสัยที่ หลีกหลบ มีนิสัยมีความฉลาดในการปรับตัว เพื่ออยู่รอดในที่อยู่ของผู้คน ที่เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือว่าอย่างเช่นเราสร้างพื้นที่ ที่เรามีความรู้ว่าเป็น ที่อยู่ของนกนะ ไว้ในเมืองเลย เช่นเรามีบ้านเนี้ยเราอยากจะ ให้นกเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่ วิธีที่เป็นไปได้ก็คือ ทำอ่างน้ำ ด้วยการใช้กระถางอาจารย์รองกระถางต้นไม้อะตื้นๆทำไมต้องตื้นเพราะว่านกไม่ชอบอันตราย ที่จะไปยืนในน้ำลึก นะมันมีอะไรซ่อนลึกๆอยู่คือเป็นสัญชาตญาณที่มันจะต้อง อยู่ในที่ที่ยืนได้ยืนก้นอ่างถึงอ่ะ ในป่าก็เช่นเดียวกันมันจะยืนในที่ตื้นๆในแอ่งน้ำขังตื้นๆเท่านั้นเอง เราก็สามารถเลียนแบบจากธรรมชาติเนี่ยเอาไปสร้าง ในบ้าน ในพื้นที่บ้านเราในสวนเล็กๆหน้าบ้านนี่ หรือแม้กระทั่งทำน้ำหยดต่อท่อมามีน้ำหยดลงมาในอ่างนี้ ซึ่งก็จะเพิ่มความน่าดึงดูดความถูกใจความต้องการของนกเพราะว่ามันจะลงมาตีน้ำแล้วก็ไอ้น้ำหยดหยดเนี่ย ล่อใจมาก เห็นไหมฮะเนี่ยแล้วเราก็นั่งจิบกาแฟจิบชามองออกมาจากระเบียงบ้านก็มีความเพลิดเพลินนี่ ก็มีเรียกว่า เริ่มมีสื่อสัมพันธ์ connection กับ ธรรมชาติ พื้นที่ใหญ่ไปกว่านั้นเราก็ยิ่งทำได้เช่นในสวนสาธารณะอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจความเป็นนกเราก็อาจจะทำเป็นพื้นที่แห้งๆไว้ผืนหนึ่ง เป็น พลอตหนึ่ง เพื่อให้ นกที่ชอบเดินในที่แห้งออกมากินแมลงเพราะว่า ถ้าพื้นหญ้าปกคลุมไปหมดนี่มันก็ มีความยากกับ นกบางชนิด ที่จะมา ขุด หาไอ้ไส้เดือนแมลงอะไรนะแต่นี่ถ้าเราทำแห้งๆไว้ นะเราปลูกละเมาะไม้ โดยใช้พืชที่เป็นพืชท้องถิ่นเนี่ยแหละเช่นตำลึงเช่น กระทกลก นะ แล้วก็อีกหลายชนิด ก็ปลูกไว้เป็นละเมาะ พวกนี้พอมีลูกเนี่ยมันก็ เป็นที่กินของนกเป็นแหล่งอาหารนอกนั้นยังมีไม้ยืนต้นถ้าเราจะปลูกถ้าพื้นที่ใหญ่ก็ดีปลูกไม้ที่เป็นผลไม้ของนกเป็นอาหารนกเช่นลูกหว้าตะขบข่อยอะไรสารพัด มีเยอะแยะซึ่ง ไม่ใช่แค่ไม้ประดับแต่พวกนี้เราเป็นไม้ประดับได้มองดูมันก็สวยงาม นะฮะบางอันก็บางชนิดก็ยังมีลูกที่สวย ลูกสุกเนี่ยไอ้คำว่า เหมือนกับโอเอซิสนี่ก็คือสิ่งนี้ ที่ทำให้ ถึงแม้บ้านเราจะอยู่ในเมืองอยู่เยาวราชหรืออยู่ ทำชั้นบนได้เลยเนี่ย อันนี้มันก็จะเกิดความ สัมพันธ์ได้ นะโดยยังไม่ต้องออกไปอยู่ไกลๆเช่นเราติดธุระเรามีธุรกิจอะไรที่เราต้องทำประจำอยู่กับบ้าน เราก็ใช้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นทำให้ ผ่อนคลายอารมณ์ของเราได้ ผมเคยเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง มีรังผึ้งมีนกมีอะไรอาศัยอยู่เต็มเลยนะ ในป่านะฮะ แล้วพอย้อนหลังไปอีกสักไม่นานนะไม่ถึง10 ปี ต้นนั้นมันก็ตายอาจจะเป็นด้วยการ ถูกฟ้าผ่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ธรรมชาติก็ทำหน้าที่ของมันอะ ที่เคยเป็นที่บ้านอาศัยของพวก นกพวกผึ้งแมลงอะไรต่างๆก็หมดสภาพ มันก็ทำหน้าที่ร่วงหล่นใบร่วง นกหัวขวานมาก็เจาะ ก็เริ่มเจาะ ไอ้พวกหนอนพวกด้วงอะไร ก็ทำหน้าที่ของมันเพื่อให้ต้นไม้นั้นน่ะ ย่อยสลายไป จนที่เราเคยเห็นต้นไม้ใหญ่ๆ ในที่สุดมันก็กลายเป็นผุยผงที่ดิน เห็นไหม และรอบๆนั้นก็มีไม้ไอ้ลูกไม้เล็กๆกับลูกไม้เล็กๆลูกใหม่ไอ้ต้นใหม่ต้นอ่อนก็ขึ้น เนี่ยก็เป็นชีวิตที่มันหมุนเวียน ผมก็ถือว่าเป็นสัจธรรมนะว่าไม่มีอะไรมันอยู่ ตลอดกาล ชั่วฟ้าดินสลาย
อาจารย์ใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับความสวยความงาม การออกแบบจนถึงวัยนี้ แล้วก็ความสุขของอาจารย์คือเรื่องการดูนกวาดรูปนกเนี่ยครับ อาจารย์คิดว่า ถ้า เลือกได้